สวัสดีนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ เป็นวันที่เลือกโรงเรียนนะคะ เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ เมื่อ สอง ปีที่แล้วเลือกโรงเรียนชุมชนสามพร้าวนะคะ จะครบรอบอายุราชการ สอง ขวบนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็มาเก็บวิดีโอเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะว่าเรานะคะเดินทางในเส้นทางนี้มา สอง ปีแล้วนะคะ ได้ประสบการณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะที่เราต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อยากให้มันนานๆนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ไลฟ์ได้กี่นาที เราจะมาลองดูว่าได้ถึงหนึ่งนาทีหรือเปล่านะคะ ก็อยากให้ตัวเองมีความสุข ให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ แล้วก็มีชีวิตต่อจากนี้ไปอย่างมีความสุขค่ะ สำหรับทุกคนก็ขอให้ผ่านโควิดไปได้ด้วยกันนะคะ